ว้าวดาราสาวท้องใหญ่ใกล้คลอดยังสวยเป๊ะสมเป็นสะใภ้ตระกูลดัง ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่แล้วสำหรับดาราสาวชื่อดัง แอร์ภัณฑิลา ภรรยาของนักธุรกิจไฟแรง ไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ ที่ตอนนี้สาวแอร์กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก เราจะเห็นโมเมนต์สวยแซ่ง strong อยู่เรื่อยๆของเธอ ที่แม้ท้องเริ่มใหญ่แล้วแต่ก็ยังทำงานอยู่ ล่าสุดสาวแอร์อุ้มท้องใหญ่ถ่ายแฟชั่นเซ็ตก่อนคลอด ในขณะตั้งครรภ์ 34 สัปดาห์หรือ 8 เดือนกว่า โพสต์ภาพสวยแซ่บนุ่งวันพีซใส่ส้นสูงโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @บันนี่แอร์พร้อมแคปชั่นระบุว่า ถ่ายรูปคู่กับหมามีรูปแรก บอกเลยค่ะว่ายังสวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยน จนคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว